เปลี่ยนเมียทีเปลี่ยนชื่อตึกทีใช่ แล้วมันยังเปลี่ยนไม่ได้อยู่ไอ้บางอันนะไอ้ทางด่วนศรีรัตน์อะไรสักอย่างอะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนไม่ได้
<laughs>
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอันนี้ไม่บอกว่าใครเล่าให้ฟังแล้วกัน เคยมีแบบ นักแบดมินตันผู้ชายดาวรุ่งคนหนึ่งเนี่ย ในวงการก็มองว่า เขาต้องมีอนาคตไกลต้องเป็นระดับทีมชาติมือต้นๆแน่
อืม
แต่ว่า ในยุค ที่เขาเล่นเนี่ย บังเอิญโชคร้าย จับฉลากสุ่มกี่ทีกี่ที ก็เจอกับสิริวัณวลี
อืมนี่เลยจับคู่เจอกันอีเนี่ย
จับฉลากแข่งจับคู่กี่ทีกี่ที
คู่ผสม
ก็เจอกับสิริวัณวลี ก็เจอกับสิริวัณวลีแล้วก็ อนาคตเปลี่ยน
อืม
อนาคตเปลี่ยน
เพราะว่า ผลงานมันไม่เกะมันไม่ work ใช่ไหม
มันไม่ work ครับ มันไม่ work
อืม อืม
เปลี่ยนเมียทีเปลี่ยนชื่อตึกทีใช่ แล้วมันยังเปลี่ยนไม่ได้อยู่ไอ้บางอันนะไอ้ทางด่วนศรีรัตน์อะไรสักอย่างอะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนไม่ได้
<laughs> ก็ด่วนศรีรัตน์ก็เป็นด่วนศินีนาฏ
<laughs>
<laughs> ดีไหมน่าจะดีนะด่วนศินีนาฏ
เอาเป็นด่วนทีปังกรไป
เออด่วนสุธิดาเออด่วนสุธิดาหรือสุธิดาเนาะชื่อมันเออ กูจำสับกันสุธิดาหรือสุธิตาสุธิดาเออด่วนสุธิดาด่วนสินีนาฏ
นี่ครับการอยู่ให้ได้ภายในระบบระบอบแบบนี้ทำให้ข้าราชการหรือแม้แต่นักวิชาการมันก็ต้อง ปรับตัวให้มันเหมือนปลิงอ่ะ ถ้าเกิดคุณสามารถเกาะเกี่ยว
อืม
connection กับราชสำนักได้คุณก็ไปรุ่งไปโลดไปรอด ถ้าคุณเกาะเกี่ยวไม่ได้คุณก็ไปล่วงไปรุ่งไปริ่ง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ต่อไปต้องมีเขื่อนหมูเขียวไหมครับมีอาจจะมี
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
เออ เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนก็นี่แหละเดี๋ยวปลดเขื่อนสังวานออกเปลี่ยนชื่อใหม่ไปเขื่อนทีปังกรเออพอมันไม่ เออเขาไม่ให้สร้างใหม่แล้วมั้งคนสมัยใหม่ก็ไปโละเอาเปลี่ยนชื่อเก่าๆหรือก็ไปหา
มันไม่เหลือป่าให้พวกมึงสร้างใหม่กันแล้ว
สะพานที่ไหนสักที่นึง เออ
มันสร้างจนพื้นที่ป่าจาก สมัยก่อนพื้นที่ป่าในประเทศไทยมันมีเกิน 50% เดี๋ยวนี้มันเหลือไม่ถึง
อืม
14% แล้วมั้ง
อืม
มึงเอาไปสร้างเขื่อนกันหมดแล้ว
อืมวัฒนธรรมพรอพากันดานี่มันชัดเจนเอาไปตั้งชื่อสะพานวันดีคืนดีก็เอาไปตั้งชื่อสัตว์แปลกๆบ้าๆบอๆเออปงปูนู่น เออนั่นน่ะ เขื่อนหมูเขียว
แล้วนี่ก็มันไม่ใช่แค่เจ้านะมันก็ลามไปถึงคนรับใช้ของเจ้าด้วยอย่างที่สงขลาก็จะมี สะพาน
เอาเดี๋ยวนี้มีสะพานพระราม10แล้วเหรอ
ไม่ใช่ยัง
มาจิ๋วมีหรือยัง จริงเหรออันนี้เอาฮาหรือเอาจริง <laughs> มีพระราม10แล้วเว้ย
สะพานทีบังกรนะ
<laughs>
ก็สมัยก่อนมันก็เผื่อแผ่ไปยังคนรับใช้ของเจ้าด้วยอย่างเช่นสะพานเปรมติณสูลานนท์อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งที่ ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะไปสร้างแต่ว่าเอาชื่อตัวเองไปแปะโฆษณา
<laughs> อืม
นะฮะก็นี่แหละระบบเนี่ยมันคุณ ไม่ได้แข่งขันกันอย่างเสรีนะครับ แต่การแข่งขัน ทางธุรกิจมันถูกผูกขาดไว้กับ connection ของราชสำนักที่ ควบคุมทั้งความมั่นคงควบคุมทั้งกฎหมายควบคุมทั้งบริหารนิติบัญญัติและตุลาการทั้งหมด
อืมอืม
ดังนั้นถ้า เด็กยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆโตขึ้นมาแล้วคุณหวังว่า จะได้ แข่งขันสร้างตัวทำธุรกิจใน ตลาดที่มันมีเสรี ให้พื้นที่กับความคิดสร้างสรรค์
อืม
มันไม่มีครับที่ประเทศไทยมันไม่มี
อืม
ถ้า มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอันนี้ไม่บอกว่าใครเล่าให้ฟังแล้วกัน เคยมีแบบ นักแบดมินตันผู้ชายดาวรุ่งคนหนึ่งเนี่ย ในวงการก็มองว่า เขาต้องมีอนาคตไกลต้องเป็นระดับทีมชาติมือต้นๆแน่
อืม
แต่ว่า ในยุค ที่เขาเล่นเนี่ย บังเอิญโชคร้าย จับฉลากสุ่มกี่ทีกี่ที ก็เจอกับสิริวัณวลี
อืม จับคู่เจอกันอีเนี่ย
จับฉลากแข่งจับคู่กี่ทีกี่ที
คู่ผสม
ก็เจอกับสิริวัณวลี ก็เจอกับสิริวัณวลีแล้วก็ อนาคตเปลี่ยน
อืม
อนาคตเปลี่ยน
เพราะว่า ผลงานมันไม่เกะมันไม่ work ใช่ไหม
มันไม่ work ครับ มันไม่ work ถ้าไม่ต้องมาเจอกับไอการแทรกตัวเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติของเจ้าของสิริวัณวลีเขาไปไกลแล้ว
เออ อ๋อ ต้องมาคอยเป็นทีมคู่ผสมให้กับอีกบ
ต้องมาเป็น ตัวรองมือรองตีนทั้งที่ฝีมือเก่งกว่ากันมากมายก่ายกองแต่ต้องมาเป็นตัวรองมือรองตีนให้
เออ เพราะว่ามันเล่นคนเดียวไม่ได้ไง
มันแพ้ใครไม่ได้
แพ้ใครไม่ได้
แพ้เดี๋ยวไปฟ้องพ่อ
อ๋อถ้าเป็นคู่ผสมนี่ยังโทษไอ้ผู้ชายได้ตีไม่ดีเออกูไม่เกี่ยว
แล้วอนาคตเขาก็ดับ ไม่ได้โตในฝีมือที่มีที่แท้จริงเพราะว่าอะไร connection ของเจ้ามันมาเบียด เอาอนาคตเข้าไป
สรุปว่าต้อง ถึงมึงจะดังอย่าดังตัวเปล่าให้เอากบกูขึ้นไปดังด้วยอะไรทำนองนี้ใช่ป่ะ
มันเป็นตัวถ่วงคนที่เขามีฝีมือจริงๆอ่ะ
แต่มันคิดมาเป็นแบบนี้ไงพวกกบมันคิดแบบนี้ อันนี้เฉพาะแบดมินตันนะครับแล้วไอ้วงการขี่ม้านี่
เออ เออนี่ดังนั้นนี่เราพูดถึงโครงสร้างของรัฐโดยรวมว่าเด็กยุคใหม่โตขึ้นมาถามว่าคุณจะมีโอกาสได้แข่งขันอะไรอย่างสร้างสรรค์และมีเสรี จริงๆไหมอย่างแฟร์อย่างเป็นธรรมจริงๆไหมมันไม่มีตลาดเสรีทางความคิดสร้างสรรค์ให้แข่งขันได้อย่างจริงๆเพราะว่า
อืม
วงการดีไซเนอร์ทั้งประเทศคนเก่งมากมายแต่สุดท้ายแม่ง มีอยู่คนเดียวแม่งใช้งบประมาณรัฐ งบประมาณภาษีประชาชนไปโฆษณาแบรนด์ตัวเองได้
อืม
เห็นไหม
อืม
โอกาสมันถูกลักขโมยไปจาก คนทุกๆคนที่ควรจะมีอย่างเท่าๆกันไปประเคนให้กับคนคนเดียวที่แม่งไม่ได้เก่งอ่ะ
อืม
เก่งไปทุกเรื่องเลยตีแบดก็ได้ขี่ม้าก็ได้ออกแบบก็ได้อะไรมันไม่มีหรอก เออ แล้วการที่อยากจะไปทำอะไรสักอย่างของคุณมันต้องทำลายอนาคตของคนที่เขาทำไอ้สิ่งนั้นมาอยู่แล้วไปกี่คนเนี่ย ต้อง
อืม
การก้าวไปของคุณต้องมีกี่คนลงไปนอนเป็นพื้นบันไดให้คุณเหยียบอ่ะ นี่คือความเป็นระบอบแบบเจ้านี่ เด็กยุคใหม่โตมา ไม่มีการแข่งขันที่เท่าเทียมครับมีแต่การแข่งขันที่ ถ้าคุณมี connection กับเจ้าคุณก็ไปได้ไกลอ่ะ
อืม
วิ่งเข้าหา connection ของ เจ้าของคนมี สีคนมีกองทัพมีทหารมีศาลอยู่ข้างหลัง พวก bureaucrat วิ่งเข้าหาคนเหล่านี้ก็ไปได้ไกล
เออทำให้คนอื่นเสียโอกาสไปเลยนะจาก ระบอบ ระบอบ <laughs> ระบอบอุปถัมภ์
อืม ใช่ถ้าสมมุติเขา คนที่เขา ตีแบดผู้ชายคนนั้นถ้าเขาไม่ต้องมา อยู่ร่วมแผ่นดินกับกบป่านนี้เขาอาจจะเป็นมืออันดับต้นๆของโลกก็ได้
อืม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 
แต่มัน เสียไปหมดแล้ว
เออเนาะ
เออ เนี่ยแล้วเด็กที่โตขึ้นมาก็ต้องอยู่กับสภาพแบบนี้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจอะไรคุณเชื่อไหมว่าในธุรกิจนั้นแม่งมีคู่แข่งคุณที่แม่งมี connection กับเจ้า
แน่นอน
แล้วถ้ามันมีเรื่องไปเหยียบตาปลากันไปมีเรื่องกับมันใครชนะ ก็ต้องไอคนที่มี connection กับเจ้าแม่งชนะในศาลมันศาลของเจ้า
อืม
ถูกป่ะแล้วจะไปมีหวังอะไรกับประเทศแบบนี้อ่ะ
อืม
เขาก็หาทางเรียนภาษาอื่นไปย้าย ไปทำมาหากินที่อื่นกันนะมันไม่มีหวังกับ
อืม อืม
ประเทศนี้แม่งแข่งขันอย่างไม่แฟร์เพราะว่าแข่งกี่ทีกี่ทีเจ้าแม่งก็แซงคิวคนอื่น
อืม